สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคมนะครับนำเอาข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งแน่นอนในคลิปนี้ข่าวประเด็นที่น่าสนใจพุ่งไปที่อเล็กซานเดอร์อิซัคครับ อยู่ดีๆนะครับก็มีประเด็นขึ้นมาครับกับการที่อิซัคไม่ได้ถูกส่งลงเล่นในเกมที่นิวคาสเซิ่ลอุ่นเครื่องเจอกับเซลติกที่สกอตแลนด์นะครับทีนี้เดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันว่าเรื่องของอิซัคมันเป็นอย่างไร ซึ่งดูเหมือนว่าจากบทสัมภาษณ์ของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยมันเหมือนจะไม่มีอะไรเลยครับแต่พอฟังแบบละเอียดละเอียดแล้วเนี่ยพอเจาะลงไปเฮ้ยมันก็พอจะมีอะไรให้คิดได้บ้างเหมือนกันในมุมมองของลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงนะครับอูโกเอกิติเก้นะครับก็มีข่าวจากรายงานจากสื่อหลักนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยใกล้จะปิดดีลกับเอกิติเก้แล้วนะครับคุยกับแฟรงก์เฟิร์ตเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะปิดท้ายด้วยเรื่องของเบนโดกเหมือนกันว่าเฮ้ยเบนโดกเนี่ยก็ได้รับความสนใจจากหลายต่อหลายทีมนะครับไปดูว่าทีมเหล่านั้นนะมีทีมอะไรบ้างและโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะปล่อยตัวเนี่ยมีสูงมากน้อยแค่ไหนนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ มาเริ่มที่ข่าวแรกกันดีกว่าครับหลายท่านน่าจะได้เห็นในช่วง เช้าตรู่ของบ้านเราในเช้านี้แล้วแหละครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นนะครับกับทาง ไอน์ทรัค แฟรงก์เฟิร์ตในการคว้าตัวอูโกเอกิติเก้แล้วนะครับข่าวนี้สื่อหลากหลายสื่อไม่ว่าจะเป็น The Athletic นะครับเดวิดออนซีนนี่นำทัพรายงานเลยครับฟาบริซิโอโรมาโนก็ได้รายงานเหมือนกันไปดูว่าเนื้อข่าวเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับกับดีลของอูโกเอกิติเก้นะครับ ซึ่งในตามรายงานนะครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับ ไอน์ทรัค แฟรงก์เฟิร์ตนะครับสำหรับการเซ็นสัญญาคว้าตัวอูโกเอกิติเก้นะครับแต่ยังมีรายละเอียดทางเทคนิคบางส่วนครับที่ต้องดำเนินการให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนครับซึ่งคาดว่าจะสามารถจัดการได้ภายในไม่กี่วันนี้นะครับซึ่งในรายละเอียดส่วนตัวเลยครับก็บอกว่าเอกิติเก้ได้ตกลงกับลิเวอร์พูลแล้วนะครับกับการเซ็นสัญญา6 ปีนะครับ6 ปีเลยสำหรับดาวเตะวัย 22 ปีและคาดว่าค่าตัวเนี่ยจะทำลายการขายแพงสูงสุดของแฟรงก์เฟิร์ตที่เคยขายทางโคโลมูอานี่ให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงในปี 2023 ตอนนั้นนะครับทางแฟรงก์เฟิร์ตนะครับขายมูอานี่ให้กับเปแอสเชอยู่ที่มูลค่า 95 ล้านยูโรนะครับหรือที่เป็นเงินปอนด์ก็คือ 82.3 ล้านปอนด์ซึ่งตามรายงานจาก The Athletic เขาบอกว่า ลิเวอร์พูลน่าจะจ่ายเงินให้กับแฟรงก์เฟิร์ตมากกว่าค่าตัวที่แฟรงก์เฟิร์ตเคยขายมูอานี่เท่ากับว่าค่าตัวของเอกิติเก้จะทำลายกำแพงการขายสูงสุดของแฟรงก์เฟิร์ตเลยนะครับซึ่งน่าจะสูงกว่า 95 ล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับ ที่ผ่านมานะครับนิวคาสเซิลเคยให้ความสนใจทางแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็ยื่นข้อเสนอ 75 ล้านยูโรไปให้กับ ทางแฟรงก์เฟิร์ตแล้วแต่ก็ถูกปฏิเสธกลับมาแต่ตอนนี้นิวคาสเซิลเขาถอนตัวแล้วเพราะว่าเอกิติเก้เขา เลือกที่จะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลและปลงใจที่จะ มาเป็นผู้เล่นคนใหม่ของหงแดงนะครับซึ่งค่าตัวตามที่แฟรงก์เฟิร์ตเขาเคยตั้งไว้ก็คือ100ล้านยูโรนะครับแต่ลิเวอร์พูลก็หวังว่าจะ ลดลงมาให้ได้สักหน่อยครับแต่ทีเนี้ยถ้ามันมากกว่าค่าตัวของโคโลมัวนี่เนี่ยมันก็ต้องสูงมากกว่า95ล้านยูโรไงอันนี้ตัวเรื่องของตัวเลขกันเดี๋ยวค่อยมาดูสรุปอีกทีว่าสุดท้ายแล้วค่าตัวของเอดิเก้รวม add-on อะไรแล้วเนี่ยจะเท่าไหร่นะครับข้อเสนอของลิเวอร์พูลเนี่ยนี่เป็นการยื่นครั้งที่2นะครับครั้งแรกถูกปฏิเสธกลับมาแต่ครั้งที่2เนี่ยตามที่รายงานจากสื่อหลักๆก็บอกว่าแฟรงก์เฟิร์ตยอมรับในค่าตัวที่ลิเวอร์พูลยื่นให้แล้วแล้วก็รอเพียงแค่ที่จะมาตรวจร่างกายแล้วก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับดีลของเอกิติเก้ก็ใกล้ที่จะมาเป็นนักเตะใหม่ของเราแล้วครับโอ้โห เรียกว่าซัมเมอร์นี้ ของลิเวอร์พูลในตลาดซื้อขายนักเตะ ซื้อเพียบครับตอนนี้ก็ทะลุ200 300ล้านปอนด์แล้วสิถ้ารวมของเอกิติเก้มาอีกคนนึงและยังไม่เพียงเท่านั้นนะครับอาจจะมีคนอื่นๆตามมาอีกอย่างกองหลังนะครับหรือกองหน้านี่เดี๋ยวค่อยมาคุยกันในประเด็นอีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของอเล็กซานเดอร์อิซัคมาดูเรื่องโปรไฟล์เอกิติเก้ดีกว่าครับ ในเรื่องของฟอร์มการเล่นผลงานเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนๆนะครับทีนี้มาดูบทวิเคราะห์ของ ผู้เขียนที่เป็น เจาะจงในฟุตบอลเยอรมนีแล้วกันครับเขาชื่อว่าเซบาสเตียนแซฟฟอร์ดเบรอร์นะครับเป็นผู้สื่อข่าวสายฟุตบอลเยอรมนีเขาบอกว่าเอกิติเก้นะครับกำลังพัฒนาตัวเองกับการเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องครับ ในช่วงต้นๆฤดูกาล 2024-2025 นะครับเอกิติเก้เนี่ยเขาประสานงานกับโอมาร์มามูชได้อย่างยอดเยี่ยมครับในทีมแฟรงก์เฟิร์ตและกลายเป็นหนึ่งในคู่หูกองหน้าที่อันตรายที่สุดในบุนเดสลีกาก่อนที่มามูชเนี่ยจะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตลาดหน้าหนาวนะครับ จากการเล่นหน้าคู่ก็ต้องปรับมาเป็นหน้าเดี่ยวซึ่งเอกิติเก้ก็สามารถปรับตัวเลยก็ทำให้ทุกคนได้เห็นเลยครับว่าต่อให้เขาเล่นเป็นกองหน้าคนเดียวเนี่ยเขาก็ทำผลงานได้ดีครับ เอกิติเก้ไม่ใช่เป็นกองหน้าเพียงแค่ตัวจบสกอร์นะครับแต่ยังเป็นคนที่เล่นเกมโต้กลับได้แบบ อันตรายเอามากๆครับสเปอร์เคยเจอมาแล้วครับในฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกครับจังหวะที่เอกิติเก้รับบอลอยู่ในแดนสเปอร์แล้วก็เลี้ยงจี้ใส่ปอโร่ก่อนนะตัดเข้ากลางและยิงด้วยขวาเข้าประตูไปนะครับแต่สุดท้ายแล้วสเปอร์ก็เป็นฝ่ายเข้ารอบไปนะครับในรอบนั้นนอกจากนี้นะครับทางเอดิเก้ก็ยังมีการสร้างโอกาสจากการลากเลื้อยหรือการจ่ายบอลได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเล่นตรงกลางหรือเล่นฝั่งซ้ายเขาคือตัวอันตรายของฝ่ายตรงข้าม แม้จะเป็นนักเตะที่เน้นด้านเทคนิคนะครับแต่เอกิติเก้ก็อยู่เวลาอยู่ในกรอบเขตโทษจะเป็นตัวเป้าที่อันตรายเวลาเขาหันหลังเล่นกับบอลเขาสามารถพักบอลแล้วก็จ่ายให้กับเพื่อนคนอื่นๆได้แล้วก็เรื่องของลูกกลางอากาศทำได้ดีครับเอาชนะกองหลังได้ด้วยความเร็วแล้วก็ทักษะการเลี้ยงตัวต่อตัว เอกิติเก้ยังพัฒนาได้อีกนะครับตามคำบอกของเซบาสเตียนรายนี้นะครับแล้วก็เรื่องของการจบสกอร์ความเฉียบคมในหน้าปากประตูทางเซบาสเตียนยืนยันว่าตรงเนี้ย พัฒนาได้อีกเยอะเลยครับ สุดท้ายแล้วนะครับเซบาสเตียนเซฟฟอร์ดเบรอร์นะครับเขาก็ทิ้งท้ายว่าไม่มีข้อสงสัยเลยนะครับว่าเอกิติเก้เนี่ยคือนักเตะพรสวรรค์สูงของลีกเยอรมันครับและการที่ทีมในพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจในตัวเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไรแต่อย่างใดนะครับนี่ก็คือเรื่องของอูโกเอกิติเก้นะครับเป็นไงก็ ใกล้ที่จะมาเป็นนักเตะของเราแล้วถามว่าจะหยุดแค่นี้ไหมสำหรับลิเวอร์พูลในตำแหน่งกองหน้าดูเหมือนจะมีโอกาสจะได้อีกคนหนึ่งนะครับถ้ามันเป็นไปตามที่ วางแผนเอาไว้ประเด็นมันขึ้น มาในเกมที่นิวคาสเซิลเนี่ยลงเล่นเกมอุ่นเครื่องเจอกับเซลติกนะครับไปเยือนที่กลาสโกว์ครับ นิวคาสเซิลแพ้เละกลับมาครับแต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ความพ่ายแพ้ครับเป็นอยู่ที่ก่อนเกมการแข่งขันมีการไปให้สัมภาษณ์ ของเอ็ดดี้ฮาวครับเพราะรายชื่อออกมาแล้วเนี่ยไม่มีอเล็กซานเดอร์อิซัคนะครับทั้งในรายชื่อตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองแต่ทีเนี้ย ไอไม่มีรายชื่อไม่เท่าไหร่แต่อิซัค ไม่ได้เดินทางไปที่สนามครับ อีกหนึ่งคนของนิวคาสเซิลนะครับโชลินตันไม่มีชื่อเช่นเดียวกับอิซัคแต่โชลินตันเขาไปที่สนามในเกมนี้ด้วยแต่อิซัคไม่ได้ไปทีนี้มันก็กลายเป็นประเด็นนะครับเอ็ดดี้ฮาวก็ต้องตอบคำถามสื่อกับการ เชื่อมโยงกับลิเวอร์พูล สื่อในอังกฤษหลายสื่อนะครับเขาพาดหัวในเชิงประเด็นนี้ครับ มาดูที่อันแรกก่อน The Athletic เขาบอกว่า Eddie Howe confident of keeping irreplaceable Alexander Isak at Newcastle ก็คือประมาณว่า เอ็ดดี้ฮาวครับยังมั่นใจนะครับว่ายังเก็บอิซัคไว้ได้ครับพร้อมย้ำว่าอิซัคเองเป็นนักเตะที่นิวคาสเซิลเนี่ยขาดไม่ได้ส่วนเจ้าอื่นๆก็จะมีอย่าง เดี๋ยวให้ดูเนี่ยอย่าง Liverpool Echo Alexander Isak sent home by Newcastle as transfer update share after Liverpool interest ก็บอกว่าอิซัคเนี่ยถูกส่งตัวกลับบ้านนะครับ หลังจากมีข่าว ให้ความสนใจจากลิเวอร์พูล มาดูสื่ออื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลบ้าง เทเลกราฟเขาบอกว่า Eddie Howe sends Alexander Isak home over Liverpool interest ก็คือ Eddie Howe เนี่ยส่ง Alexander Isak กลับบ้านครับท่ามกลางข่าวที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจ นอกจากนี้ Daily Mail ครับบอกว่า Eddie Howe breaks his silence on Alexander Isak's future after the striker was left out of Newcastle first preseason friendly amid Liverpool pursuit ก็คือ Eddie Howe ครับได้ตัดสินใจไม่ คือเปิดใจครั้งแรกเกี่ยวกับอนาคตของ Alexander Isak หลังจากอิซัคเองเนี่ยไม่มีชื่อในเกมอุ่นเครื่องของนิวคาสเซิลในช่วงปรีซีซั่นท่ามกลางกระแสข่าว ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังเดินหน้าล่าตัวอันนี้คือยกตัวอย่างพาดหัวข่าว ของสื่อหลักนะครับอันนี้สื่อหลักเลยที่ทั้งเกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลแล้วก็เป็นสื่อหลักโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็พยายามเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลจะมี BBC เท่านั้นนะครับที่ไม่ได้เชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอะไรเขาพาดหัวว่า Howe confident happy Isak will stay at Liverpool เอ้ย at Newcastle ขออภัยก็คือ Howe ยังมั่นใจครับว่าอิซัคเนี่ยมีความสุขครับแล้วก็จะอยู่กับนิวคาสเซิลต่อไปทีนี้ถามว่าที่ผมยกตัวอย่างเนี่ย มันเกี่ยวข้องอะไรก็คือ มันมีความเชื่อมโยงกันระหว่างอิซัคลิเวอร์พูลรวมถึงนิวคาสเซิลด้วย แน่นอนกับการที่อิซัคไม่ได้ไปที่สนาม มันก็ต้องน่าจะมีอะไรในกอไผ่ เดี๋ยวมาฟังบทสัมภาษณ์ของเอ็ดดี้ฮาวกันก่อนดีกว่าครับว่าเขาพูดอะไรบ้างซึ่งถ้าฟังดูเผินๆเนี่ยมันจะดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ มันมีอะไรเดี๋ยวจะค่อยมาวิเคราะห์กันในตอนฟังจบ ก็เอ็ดดี้ฮาวนะครับเขายืนยันว่า ไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการนะสำหรับ การคว้าตัวอิซัคในซัมเมอร์นี้และนิวคาสเซิลเองก็อยากจะเก็บ ทางอิซัคอยู่กับนิวคาสเซิลต่อให้ได้เขาบอกว่าแน่นอนครับไม่มีใครในทีมไม่ว่าจะบอร์ดทีมงานหรือว่าผู้เล่นคนอื่นๆที่คิดต่างออกจากนี้ไปครับเราเห็นคุณค่าของอิซัคทั้งในนักเตะและในฐานะบุคคลมันชัดเจนครับ ในทีมของเราเนี่ยเรามีนักเตะอยู่ไม่กี่คนที่แทนที่ไม่ได้เลยครับและอิซัคคือหนึ่งในนั้นครับ เขาคือนักเตะระดับท็อปที่หายากเอามากๆเมื่อคุณเนี่ยมีพวกเขาอยู่ในทีมนะรวมถึงอิซัคนี่แหละคุณต้องเก็บเขาไว้ให้ดีๆครับซึ่งพวกเราทุกคนในทีมงานรู้ดีถึงพรสวรรค์และความสามารถของอิซัคเราจึงต้องการเก็บอิซัคไว้กับทีมเอามากๆต่อมาครับฮาวก็ถูกถามตรงๆครับว่าเฮ้ยอิซัคจะอยู่กับนิวคาสเซิลต่อไปไหมครับในฤดูกาลหน้า ฮาวบอกว่า ผมว่ามันยากที่จะให้ความมั่นใจ 100% นะครับกับนักเตะคนใดคนหนึ่งผมเองคงไม่สามารถพูดแบบนั้นได้นะครับว่ามัน 100% เพราะนี่คือฟุตบอลอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ แต่สิ่งที่ผมพูดได้ก็คืออเล็กซ์มีความสุขกับนิวคาสเซิลครับเขารักเพื่อนร่วมทีมครับรักทีมงานรักทีมทีมนี้ ผมไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเขาเลยครับตรงกันข้ามผมยินดีมากๆเลยที่ได้เห็นเขาเนี่ยแสดงพรสวรรค์ออกมาในสนาม แน่นอนผมมั่นใจว่าอิซัคจะอยู่กับเราตอนเปิดฤดูกาลครับ แล้วก็ยังบอกถึงการที่อิซัคเนี่ย ไม่ได้มาสนามแต่โชลินตันเนี่ยมาสนามครับเขาก็ถูกจี้ถามเหมือนกัน ฮาวบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยฟิตนะครับแต่เรารู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยไม่พร้อมที่จะลงเล่นช่วง pre-season ทุกคนต้องเจอกับความท้าทายครับโชลินตัน เพิ่งหายเจ็บยาวกลับมาครับเราต้องให้แน่ใจว่าจะส่งเขาสนามดีไหมถ้าเขาพร้อมจริงๆก็ส่งได้ส่วนอเล็กซ์เนี่ยก็ซ้อมได้ดีในสัปดาห์นี้ครับไม่มีปัญหาอะไรแต่เราไม่อยากเสี่ยงกับเขา ทีนี้อิซัคเนี่ยไม่ได้ออกจากแคมป์เก็บตัวเลยตลอด5วันก่อนจะมาเดินทางมาที่กลาสโกว์นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองมันก็ถูกเชื่อมโยงกับข่าวการย้ายทีมที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจ ฮาวบอกว่าไม่นะครับคือประมาณว่าอย่าไปตีความอะไรจากการที่เขาไม่ได้มา เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะสิ่งสุดท้ายที่อเล็กซ์ต้องการคือการนั่งอยู่บนอัฒจันทร์ภายใต้แรงกดดันนั้นหากเขาไม่ได้ลงเล่นซึ่งเป็นสิ่งที่เราตกลงกันว่าเขายังต้องใช้เวลาเตรียมตัวอีกสักหน่อยครับดังนั้นเราจึงเห็นตรงกันว่าเขาจะไม่มาที่นี่นะครับ สำหรับนักเตะมันไม่ง่ายเลยครับที่ต้องรับมือกับเรื่องแบบนี้นั่นหมายถึงเรื่องของข่าวการย้ายทีม เขาเองคงได้รับข้อความได้รับโทรศัพท์จากคนรอบกายที่มาถามมากมายครับเพราะสื่อในตอนนี้มันมีอิทธิพลมากๆข่าวลือสามารถแพร่กระจายได้ไกลและรวดเร็วและแรงกดดันจากตรงนั้นมันคือเหตุผลหนึ่งซึ่งฮาวบอกว่าน่าจะมีประมาณ 10% อะไรประมาณนี้ ที่ทำให้อิซัคเนี่ยไม่ได้เดินทางมา ตัวผมเองอยากให้อิซัคได้โฟกัสกับตัวเขาเองครับและ โฟกัสกับการฝึกซ้อมในสัปดาห์หน้าต่อมาครับฮาวก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่าเขาเนี่ยได้คุยกับอิซัคเรื่องของอนาคตในช่วงปิดฤดูกาลครับแต่ก็ยืนยันว่า ฮาวเองกับนักเตะทุกคนเนี่ยก็คุยกันเรื่องนี้แบบนี้อยู่แล้วครับและอิซัคเองก็ยังคงซ้อมอย่างมุ่งมั่น ผมพูดคุยกับนักเตะแทบทุกคนนะครับในเรื่องของอนาคตผมสื่อสารกับพวกเขาอยู่ตลอดครับไม่ว่าจะตอนจบฤดูกาลช่วง pre-season ดังนั้นใช่ครับผมคุยกับอเล็กซ์แล้วในเรื่องนี้นะครับซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใจอะไรครับ ผมให้ความเคารพอาชีพนักเตะผมรู้มันสั้นแค่ไหนครับผมจะพยายามสื่อสารให้ชัดถึงความต้องการของผมความคาดหวังและก็มุมมองของผมพร้อมทั้งพยายามช่วยพวกเขาให้มากที่สุดอเล็กซ์ทำได้ดีมากครับเขาซ้อมได้ดีในฤดูกาลนี้ผมรู้ดีว่าจะต้องมีเสียงรบกวนจากภายนอกแต่สิ่งที่เกิดขึ้นภายในทีมเนี่ยเขาเนี่ยดีเอามากๆเลยนะ อิซัคเนี่ยจะมาร่วมทัวร์เอเชียด้วยนะครับตามที่เอ็ดดี้ฮาวบอกแล้วก็ ทัวร์เอเชียของนิวคาสเซิลเนี่ยจะเจอกับอาร์เซนอลแล้วก็ทีมรวมออสตาเคลิกแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งการมาทัวร์เอเชียที่สิงคโปร์แล้วเกาหลีใต้ฮาวยืนยันว่า อิซัคเนี่ยจะมาร่วมทัวร์ครั้งนี้ด้วยอ่ะอันนี้คือบทสัมภาษณ์ของฮาวทีนี้เรามาตีความกันดีกว่าว่าสิ่งที่ฮาวเนี่ย เขาพูดมันสามารถตีความเป็นยังไงได้บ้าง ในมุมมองของฝั่งนิวคาสเซิลการที่ผู้จัดการทีมเขาออกมาพูดแบบนี้ก็คือเหมือนเป็นการตอกย้ำให้มั่นใจว่าเฮ้ยอิซัคยัง happy กับนิวคาสเซิลนะยังพร้อมที่อยู่กับนิวคาสเซิลต่อไป แต่ถ้าเรามองให้มันกว้างขึ้นครับไม่ได้มองแค่ภาพนี้มันก็เกิดข้อสงสัยครับว่าทำไมโชลินตันไม่ฟิตเหมือนกันแต่ทำไมโชลินตันถึงมาสนามได้และทำไมอิซัคถึงมาไม่ได้อันนี้ก็คือคำถามหนึ่งที่มันน่า สงสัยเหมือนกันอันนี้ผมพยายามจะไม่ไปแบบพูดเข้าข้างตัวเองนะแค่พูดในมุมมองที่มัน น่าจะเป็นไปได้เหมือนกันถึงแม้มันจะมีโอกาสเพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่มันก็ยังมีความเป็นไปได้เพราะว่าทางเอ็ดดี้ฮาวเขาพูดเองว่าในเรื่องของฟุตบอลมันไม่มีอะไร 100% อันนี้ ใครเป็นแฟนนิวคาสเซิลเข้ามาฟังอย่าโกรธผมนะหรืออย่ามาต่อว่าผมพูดในสิ่งที่เอ็ดดี้ฮาวเขาพูดไว้ว่า เขาก็ไม่ได้จะ 100% หรอกเพราะในโลกของฟุตบอลมันอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ที่เอ็ดดี้ฮาวพูดเขาคือพูดในมุมมองของเขาที่เขาจะพูดได้ว่าอีซัคมีความสุขกับนิวคาสเซิลแล้วก็เชื่อว่า อิซัคจะอยู่กับนิวคาสเซิลต่อไปในฤดูกาลหน้าไอ้คำว่าไม่ 100% เนี่ยมันก็สามารถตีความได้ผมก็สามารถต่อให้มันเป็น 99% ผมก็ตีความเอา 1% เนี่ย เอามาพูดในเรื่องของ 1% นี้ละกัน ถ้ามันไม่มีอะไรเลยอิซัคไม่หวั่นไหวอิซัคไม่ไขว้เขว ทำไมเขาถึงไม่มาที่สนามแสดงว่านิวคาสเซิลก็พอจะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับ ในมุมมองของอเล็กซานเดอร์อิซัคว่าเฮ้ย ทำอิซัคไม่มาเนี่ยให้เขาแบบอยู่กับตัวเองไปก่อนให้เขาค่อยๆคลี่คลาย สิ่งที่อยู่ในใจหรือว่าดีการมาสนามแล้วมันอาจจะเจอสื่อเยอะมากขึ้นและถ้าอิซัคเจอสื่อรุมกระหน่ำเรื่องของการยิงคำถามมาทำให้อิซัคไขว้เขวหนักกว่าเดิมอันนี้ก็เป็นได้เหมือนกันการให้อิซัคอยู่ที่บ้านหรือไม่ต้องมาที่สนามเนี่ยมันก็เป็นการปิดโอกาสที่สื่อจะมาถามอิซัคแต่ถามว่านิวคาสเซิล จะ เริ่มได้กลิ่นอะไรไหมกับการที่อิซัค กับลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างแหละผมมองอย่างนี้นะไม่งั้นนิวคาสเซิล ก็คงจะพาอิซัคมาสนามแล้วก็ถ้าเขามั่นใจจริงๆแบบ 100% นะ ก็มาสนามสิมันก็ ไม่ได้มีอะไรเลยถ้ายังคิดว่าเก็บทาง อิซัคไว้กับทีมได้ต่อไป แต่ทีเนี้ยมันก็เกิด สิ่งที่ตามมาก็คือถ้าอิซัค เกิดไปบอกนิวคาสเซิลขึ้นมาจริงๆว่าเฮ้ยว่าตัวเขาเนี่ยอยากย้ายทีมนะอันนี้มันก็เป็นเรื่องของอนาคตแล้วว่าเฮ้ย นิวคาสเซิลจะจัดการอย่างไรกับเรื่องนี้แต่อันนี้ผมพูดในมุมมองที่ไอ้นี่นะ สมมุตินะไม่ได้บอกว่าอิซัคจะบอกว่าอยากมาลิเวอร์พูลแน่นอน 100% ถ้ามันเกิดแบบนี้ผมตีความเองแล้วกันสิ่งที่ผมวิเคราะห์คืออิซัคคงจะมีอาการหวั่นไหวบ้างกับเรื่องนี้เหมือนกันนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดอย่างไรแต่ผมก็มองว่าเฮ้ยอิซัคเขาหวั่นไหวจริงๆแต่ไม่รู้จะหวั่นไหวมากหวั่นไหวน้อยแต่เพื่อทางที่ดีนิวคาสเซิลก็เลยเก็บให้อิซัคเนี่ยอยู่บ้านไปเลยไม่ต้องมาเล่นในเกมนี้เพื่อให้ปลอดจาก สิ่งรุมเร้าที่สื่อเนี่ยจะถามมาเพราะว่า เอ็ดดี้ฮาวเขาก็ย้ำว่าทุกวันนี้ข่าวลือมันแพร่กระจายได้ไวและแรงกดดันจากสื่อมันก็มีอิทธิพลมากอันนี้อ้างอิงจากสิ่งที่ฮาวเขาได้พูดนะครับถามว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยังมองอิซัคไหมต่อให้ได้อูโกเอกิติเก้มาเท่าที่ผมไป อ่านจากหลายๆสื่อนะครับมันมีความเป็นไปได้ว่าต่อให้ลิเวอร์พูลได้เอกิติเก้แล้วเนี่ยอเล็กซานเดอร์อิซัคเนี่ยก็ยังเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจถ้าหากนิวคาสเซิล เปิดโอกาสเมื่อไหร่ลิเวอร์พูลพร้อมที่จะวิ่งเข้าหาทันทีซึ่งเม็ดเงิน120ล้านปอนด์ก็เป็นจำนวนที่ลิเวอร์พูลเนี่ย แย่ไปก่อนเหมือนโยนหินไปให้นิวคาสเซิลก่อนว่าคุณโอเคไหมกับราคานี้ถ้าไม่โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ไปเพิ่มตัวเลขให้แต่ทีนี้ต้องอยู่ที่นิวคาสเซิลเหมือนกันครับว่าเขาจะขายหรือเปล่าลำดับการซื้อขายของลิเวอร์พูลใน ช่วงต่อจากนี้เนี่ยโอเคเราได้เอกิติเก้มาแล้วก็ค่าตัวก็ราว85ล้านปอนด์แล้วกันผมตีเป็นเลข ง่ายๆให้มันลงตัว85ล้านปอนด์นะถัดจากเอกิติเก้ล่ะ จะทำอย่างไร การดึงเอกิติเก้มา ต้องดูว่าจะมาเล่นยังไง ถ้าเกิดเอกิติเก้เข้ามาคนเดียวในเรื่องของกองหน้านะครับเขาก็จะมาทดแทนดิโอโกโชต้าเนี่ยแหละ แต่หากมี กองหน้าคนอื่นๆผมจะไม่พูดชื่อเลยกันก็คืออิซัคแหละตามความเข้าใจของเราก็คือชื่อในซัมเมอร์เนี้ยสองกองหน้าของเราก็คืออิซัคกับเอกิติเก้ ก็ต้องมีปีกซ้ายคนหนึ่งที่ ต้องออกไปเหมือนกันเพราะว่าอาจจะเป็นไม่ได้ว่าทางเอกิติเก้มายืนเป็นหน้าซ้าย เท่ากับว่าอาจจะต้องขายลุยส์ ดิอาซออกไปขายลุยส์ ดิอาซเสร็จขั้นตอนต่อมาซื้อมาร์เกอีเสร็จ ก็อาจจะต้องปล่อย ทางนูนเยสออกไปและถ้าปล่อยนูนเยสแล้ว เราก็ต้องดึง กองหน้าอีกคนหนึ่งเข้ามา ขายเอเลียต ขายไทเลอร์มอร์ตัน อันนี้ก็คือในเรื่องของการขายนะครับ ทีนี้มันก็จะมีกองหน้าอีก หรือแนวรุกนี่แหละผมเรียกเป็นแนวรุกแล้วกัน แนวรุกต้องมาเสริมอยู่แล้วถ้าหากปล่อยนูนเยสไปครับแล้วก็ปล่อยดีอาร์สไปด้วย เพราะตอนนี้เราจะได้เอกิติเก้เข้ามาแต่ถ้ามองว่าเอกิติเก้เล่นหน้าเป้ามันก็ต้องมีกองหน้าคนหนึ่งที่ก็ต้องมาเสริมแทนทางดาวินนูนเยสเหมือนกัน แล้วพอขายดีอาร์สไป ถ้าไม่ซื้อกองหน้าเป้าอีกคนหนึ่งอาจจะเป็น ปีกคนอื่นๆยกตัวอย่างโรดิโก้ก็ได้ที่มีข่าวกับเราตอนนี้อาจจะเป็นโรดิโก้เอกิติเก้ ก็เป็นได้หรือจะเป็นเอกิติเก้ แล้วอิซัคล่ะ เข้ามาใน ซัมเมอร์นี้เลยเพื่อมาเป็นกองหน้าของลิเวอร์พูลอันนี้ก็เป็นไม่ได้เหมือนกันนี่ผมพูดในมุมที่ว่าเราขายดีอาร์ส ขายดาวินนูนเยสนะครับเท่ากับว่าต้องมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาอยู่แล้วอันนี้ผมตัดว่าเอกิติเก้เนี่ยเขามาแทนโชต้านะครับจะสรุปง่ายๆเลยครับ เกิดขายดีอาร์สขายดาวินไป แน่นอนเอกิติเก้มาแล้วลิเวอร์พูลต้องหาปีกคนหนึ่งเพื่อมาแทนดีอาร์ส แล้วก็หากองหน้าคนหนึ่งมาแทนนูนเยส ซึ่งชื่อตอนนี้ในระดับปีกอะโรดิโก้ก็ขึ้นมาแต่ค่าตัวเนี่ยค่อนข้างจะสูง เช่นเดียวกับการปล่อยดาวินนูนเยสปล่อยดาวินแล้วก็ต้องมีกองหน้าเข้ามาก็อาจจะเป็นอิซัคก็ได้หรือว่าจะรออีกตลาดหนึ่งเพื่อให้เวลากับทางนิวคาสเซิ่ลกับอิซัคในการ พูดคุยกันเรื่องของการเคลียร์ใจเลยประมาณนี้ แต่อีกมุมมองหนึ่งขายดีอาร์สคนเดียวยังเก็บนูนเยสไว้เราก็ต้องหาปีกเข้ามาก็คือตำแหน่งปีกซ้ายที่เป็นโรดิโก้ที่ชื่อตอนนี้กระแสแรงขึ้นมานะครับ ซึ่งบทสรุปเลยถ้าขายพร้อมกัน2คนทั้งดีอาร์สแล้วก็ดาวินนูนเยส อันนี้ไม่นับเอกิติเก้นะผมคาดว่าน่าจะมีกองหน้ากับ ปีกสักคนเนี่ยเข้ามาแทน2คนนี้เพราะว่าเอกิติเก้เข้ามาแทนโชตา ไหนจะเรื่องของเฟเดริโกเคียซ่าอีกที่ลิเวอร์พูลตอนนี้ก็ยังชั่งใจอยู่ว่าจะเก็บหรือปล่อยนะครับ ส่วนกองหลังล่ะ อย่างที่เรียนไปมาร์เกอีก็ลิเวอร์พูลก็คงจะทำงานอยู่ลับๆนั่นแหละแต่ข่าวเนี่ยไม่ได้ออกมาสักเท่าไหร่ ได้เกอีมาแล้วอนาคตของโกนาเต้ล่ะจะเป็นอย่างไรถ้าไม่ต่อสัญญาลิเวอร์พูล จะปล่อยในซัมเมอร์นี้ไหมหรือว่าใช้งานมาอีก1ปีแล้วค่อยปล่อยฟรีไปอันนี้ก็ต้องรอดูว่าทีมงานซื้อขายของลิเวอร์พูลจะตัดสินใจอย่างไรนะครับในเรื่องนี้โดยรวมๆแล้วเนี่ย ลิเวอร์พูลไม่หยุดแค่นี้แน่นอนต่อให้ได้เอกิติเก้เข้ามา กองหลังยังต้องซื้อครับแนวรุกก็ต้องดูว่าไอ้ตัวที่จะขายออกเนี่ย จะเป็นใครบ้าง จะเป็นทั้ง2คนดีอาร์สนูนเยสหรือจะเป็นดีอาร์สคนเดียวหรือจะเป็นนูนเยสคนเดียวก็ต้องรอดูกัน นี่ก็คือเรื่องของเนี่ยครับ แนวรุกมันชุลมุนชุลเกอะไรครับมันเป็นโดมิโนมันต้องดูว่าปล่อยใครจะซื้อใครหรือว่าถ้าเก็บคนนี้การซื้อเข้ามามันจะเหลือโควต้าแค่ไหนแล้วต้องไปดูในเรื่องของโควต้า ต่างชาติอีกซึ่งในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังเลยครับว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลโควต้ามันเหลืออะไรบ้างเพราะในคลิปนี้มันค่อนข้างจะยาวแล้วยังไม่ได้พูดถึงเบนโดกเลย มาปิดท้ายข่าวเบนโดกดีกว่า ทางลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับเอียนดอยเนี่ยเขาได้บอกว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะรับค่าตัวของเบนโดกที่25ล้านปอนด์นะครับและตอนนี้เนี่ยก็มีหลายสโมสรให้ความสนใจครับ จริงๆแล้วโดกนะครับตามฟอร์มที่เราเจอเปรสตันเนี่ยเบนโดกก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีเลยครับแล้วมีแอสซิสต์1แอสซิสต์ด้วยแล้วก็ซ้อมได้ดีด้วยที่ AXA Training Center แต่ทีเนี้ยเบนโดกเขามีแนวโน้มที่จะย้ายออกจากทีมครับเพราะว่าในแนวรุกเนี่ย โมฮาเหม็ด ซาลาห์ก็ยืนอยู่ไหนจะเจเรมี่ฟริมปงก็สามารถแทนซาลาห์ได้ แล้วกับข่าวที่หลายทีมต้องการครับไม่ว่าจะเป็น Nottingham Forest ที่ต้องหาตัวแทนแอนโทนีอิลังกาบอร์นมัธก็สนใจคริสตัลพาเลสเบรนท์ฟอร์ด PSV ไอโฮเฟนหรือทีมจากสเปนหรือแม้กระทั่งเอเวอร์ตันเองก็ให้ความสนใจเบนโดกค่าตัว 25 ล้านปอนด์นี่คือค่าตัวที่ลิเวอร์พูลพร้อมที่จะรับนะครับ แต่ลิเวอร์พูลเองก็ยังหวังว่าเฮ้ยถ้าหลายทีมมันแย่งกันแล้วเนี่ยจะอัพค่าตัวของเบนโดกได้มากกว่านี้อีก แต่ลิเวอร์พูลเองก็ต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบนะครับ เพื่อให้เบนโดกเนี่ยหาสโมสรที่เหมาะสมที่สุดและลิเวอร์พูลเองก็ต้องได้เม็ดเงินกลับมาให้มัน พอที่เป็นที่พอใจสำหรับลิเวอร์พูลครับ แต่ถามว่าส่วนตัวผมอยากให้เก็บเบนโดกไหมผมอยากเห็นเด็กคนนี้อยู่กับทีมต่อไปนะครับ แต่อย่างว่าแหละการเล่นในตำแหน่งหน้าขวาเนี่ยมันก็ติดทางซาร่า แต่ต้องดูแผนของอาร์เน่อ สล็อตอีกว่าจะวางบทบาทของซาร่าแบบไหน เพราะว่าซาร่าด้วยอายุอานามเขาคงไม่ได้เป็นตัวที่จะต้องไปไล่เลี้ยงจี้คู่แข่งกระชากลากเลยแล้วเขาอาจจะปรับให้ซาร่ามาเป็น playmaker ในตำแหน่งปีกขวาก็ได้คอยจ่ายบอลนะให้แบ็ค ด้านขวาเนี่ยที่ตอนนี้เป็นฟริมปงหรือว่าแบดลี่ที่เป็นแบ็คเติมเกมบุกอยู่แล้วคอยทำเกมด้านขวาแทนแล้วซาร่าเป็นตัวออกบอลและตัวกองหน้าเนี่ยก็จะเป็น ตัวที่จะไม่ปักหลักในกรอบเขตโทษจะเป็นตัวที่หาพื้นที่ดีหรือตรงกลางมีเวียสอีกคนหนึ่งเวียสเองก็พร้อมที่จะมาสร้างสรรค์เกมร่วมกับซาร่าอันนี้ต้องจับตาดูให้ดีเลยนะครับบทบาทของซาร่าในซัมเมอร์นี้ว่าอาร์เน่อ สล็อตจะวางแบบไหนเพราะว่าตอนนี้อาวุธของลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะแตกต่างจากเดิมตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วครับ ปีกสองข้างเป็นปีกจอมเอ้ยไม่ใช่ปีกสองข้างแบ็กสองข้างเป็นแบ็กจอมบุก ซาร่าเองก็อาจจะต้องปรับตัวเพื่อไม่ต้องไปใช้ร่างกายเปลืองมากนะใช้ วิสัยทัศน์ความเซนส์บอลของตัวเองในการจ่ายบอลเพราะเราจะเห็นว่าช่วง 2-3 ฤดูกาลหลังที่ผ่านมาซาร่าเป็นนักเตะที่มีวิสัยทัศน์ในการออกบอลดีมากเลยนะครับตรงนี้ผมอยากให้ถ้าใครยังไม่ได้สังเกตเนี่ยอยากให้สังเกตเลยการออกบอลของซาร่าฉลาดมากจริงๆเขารู้ว่าเพื่อนจะไปตรงไหนและเพื่อนก็พร้อมที่จะวิ่งทำทางแล้วซาร่าก็จะสามารถ จ่ายบอลไปตรงนั้นได้คือ creativity ของซาร่าดีแล้วก็การ passing ของเขาเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆในระยะหลังเขาพัฒนาตัวเองได้ ดีขึ้นเยอะเลยนะครับในจุดนี้นะครับส่วนอนาคตของเบนโดกก็ต้องรอดูครับว่าลิเวอร์พูลจะตัดสินใจอย่างไรแต่ถามตัวผมผมอยากให้ทีมเก็บไว้นะครับสำหรับเบนโดก อันนี้ก็คือข่าวสารทั้งหมดในคลิปนี้นะครับค่อนข้างจะยาวเลยมาในละเอียดเรื่องของกองหน้าด้วยนะครับและในคลิปหน้าผมเตรียมข้อมูลไว้แล้วแล้วจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ ตลาดซื้อขายนักเตะว่าลิเวอร์พูลจะ ต้องทำอย่างไรอีกนะครับ ในต่อจากนี้เพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่ได้ขายใครเลยนะ ยังไม่ได้ขายมีแต่ซื้อเข้ามาแล้วตอนนี้โควต้ามันล้นแล้วด้วยเดี๋ยวคลิปหน้ามาฟังกันว่ารายละเอียดมันเป็นอย่างไรนะครับจะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้รับฟังกันโอเคในคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ